จะตำส้มตำเองนะ แต่จะทำตำแตง
อ่ะ
มีพริกแล้วก็มีมะเขือเทศสองอันแล้วก็ มะนาวแล้วก็แตง จะปาดแตงให้ดูนี่นี่
ไหน นี่เดี๋ยวเด็กใช้ไม่ได้เดี๋ยวแม่จะปาดเองอันนี้น้องวินเทจจะตำแตงให้แม่กินไปซื้อของที่ตลาดมาทั้งหมดนี้เท่าไหร่ยายเอากับหนูกี่บาท
ปาด
สิบห้าบาทใช่ไหมครับนี่ทั้งหมดถุงนี้สิบห้าบาท
ครับผม ล้างแตงแล้วก็ปอกแตงให้สะอาด
แล้วก็ตอนนี้ก็จะทำยังไงเอาแตงออกใช่ไหมคะแล้วก็เอาพริกกับกระเทียมลงอ่า
ใช่
พริกกับกระเทียมลงไปเลยแล้วก็โขลกให้ละเอียดเลยนะคะ
แม่เอาไว้ไหนโขลกพริกกระเทียมเสร็จแล้วครับ
ต่อไปเป็นการปรุงใช่ไหมคะอ่ามีอะไรบ้างอันนี้อะไรคะ
ครับใส่ น้ำปลาครับ
น้ำปลา ใส่เยอะไหมคะโอ้พอแล้วค่ะเค็มมาก
เค็มก็ดี น้ำปลาร้า
ก็ปลาร้าเขย่าก่อนเขย่าก่อนปลาร้า
ครับผม
อืม กำลังตำ
กำลังตำ
พออ่าต่อไปผงปรุงรสหน่อยเดียว
ใส่ไหม
นิดเดียวนิดเดียว นิดเดียวนะนิดเดียว เออพอแล้ว
แล้วก็ตำ
แล้วก็ตำเลย กุ๊บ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 รสชาติวินเทจจะเป็นยังไงนะ
โอเคนะครับ
อ่าเอามะเขือเทศลงไปเลยค่ะ
ครับ
อ่าต่อไปอีกนี่ไงเอาลงไปเลยครับ
ตำเลย
กรึบอืมแล้วก็เหลือมะนาว
ตอนนี้เอาแตงใส่เรียบตอนนี้เอาแตงใส่เรียบร้อยแล้วนะครับ
แล้วมาดูกันเป็นยังไงบ้างอ่ะชั่วชั่วชั่วโอ้ย
นี่
อือหื
นัวนัว
อ นัวไหมนัวไหม
นะครับ
โอ้โหน่าทานมากเลยครับ ไหนขอตักใส่จานได้ไหมคะ
ได้ อาจารย์มาสองจานเดี๋ยวตักให้
ค่ะ โอ้สีสันน่าทานมากเลยครับ
ใส่เยอะ
โอ้โห ทำไมน่าทานขนาดนี้อ่ะ
น้ำปลาร้าให้
ฮะ วันหลังตำให้กินอีกหน่อยนะ
ได้พรุ่งนี้จะตำให้
เยอะๆเลยนะคะ
เหลืออะไรบ้าง
หมดหรือยังเนี่ยลูกหมดหรือยัง
แต่แตงเหลือไหมอ่ะที่บ้าน
ไม่เหลือครับเดี๋ยวเราไปซื้อใหม่วันนี้วินเทจไปซื้อกับยายมาสิบห้าบาทได้แตงได้มะนาวได้มะเขือเทศเหรอคะ
น้ำก็ได้
พอหมดหรือยังครับ
แบบ ต้องทำอันนี้
โอ้โหน่ากินมากเลย
อืม
อร่อยไหมเนี่ยไหนแม่แม่ชิมดูสิเป็นยังไงรสชาติ
อาบ
น่าจะเผ็ดูมากเลยนะเนี่ย
ใช่
อือหือ
เผ็ดมากเลยนะ
อร่อยมากเลย
เผ็ดด้วยเหรอ
เผ็ดด้วยเอาไปให้ป๊าชิมดูไหมป่ะ
แม่ยุง
ครับ เรียกป๊าป๊าดังๆลูก
ป๊าป๊ามาเก่งตำแตง
เป็นยังไง
อืม
อร่อยไหมป้าครับ
อร่อยสิครับ
ป๊าดวินเทจขายได้แล้วนะเนี่ย
ครับพรุ่งนี้หนูจะตำ
เก่งมากเลย ค่ะค่ะ เก่งมาก
แม่แม่
ครับ
พรุ่งนี้หนูจะปอกปอกมะละกอเอง
จ้ะ
อ่ะหนูก็ชิมหน่อยสิ
ไม่
หนูกินเผ็ดไหม
อืม หนูตำเองก็ต้องกินด้วยสิลูก
<laughs> หนูชอบกินแต่น้ำปลาร้ามัน
น้ำปลาร้ามันก็เผ็ดนะลูก
เอ้าเผ็ดจริงไหม
อืม เผ็ดลูก